อ่ามีญาติธรรมฝากถามมาครับหลวงตาว่าการที่เราไปสวดมนต์แผ่เมตตาที่เดิมๆซ้ำๆอย่างเงี้ยครับวิญญาณมันไม่ไปหมดแล้วอย่างนี้เหรอครับ
ไม่หมด
ทำไมต้องไปที่เดิมซ้ำ
ไม่หมดหรอกตุ ไม่เคยวิญญาณไม่หมดนะ
ๆครับ
ที่ไหนมีมนุษย์ที่นั่นมีวิญญาณ รู้หรือเปล่าว่าวิญญาณเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก คนที่ตายอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันไปข้างล่าง เราแล้วมันก็มาเกิดบางทีมาเกิดแถวนั้นอีกด้วย มาเป็นเทวดาแถวนั้นอีกด้วย
อ๋อ ครับ
เพราะมันไปไกลไม่ได้
อืม
ใช่ไหม ทุกคนไปตามกรรมเวียนว่ายตายเกิดนะเพราะนั้น เราไป ซ้ำๆมันก็ยังมีอยู่แล้ววิญญาณมัน มันก็เหมือนมนุษย์นะมันไปจากมนุษย์มันก็ไปโน่นไปนี่เหมือนมันอ่ะใช่ไหมล่ะทุ
ครับ
เพราะนั้นไม่หมด
อืม
ยังไงก็ไม่หมด
อ่าแล้วมีคนถามเมื่อวานที่หลวงตาพูดเรื่อง ที่เวลาเขาทำพิธีแล้วก็มีเข้านู่นเข้านี่อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก็เป็น เขาที่เขาสมโพธินะครับเมื่อวานที่หลวงตาพูด
โอ้เคยไปเคยไปดู
ครับ
เคยไปดูแต่หลายครั้ง เวลาเขาฝึกเขาจะหายใจเขาลึกๆๆๆๆบางคนก็ พอ เขาจะมีคน บอกนะเอาเขาคุยก็มันก็เกิดอาการขึ้นเข้าใจไหมตุ๊
อืมครับ
ถ้าตุ๊เคยชกมวยตุ๊ก็จะลุกขึ้นชกมวยละ
อ๋อ
ชิวชิวชิวละ บางคนก็ <laughs> บางคนก็ร้องเพลงตุ๊ มันร้องเองนะ
อืม
เพลงอะไรก็ไม่ได้บางทีเพลงโบราณนู่นก็มี
ครับ
แล้วก็เลื้อยก็มีเอาเป็นนกก็มีแล้วแต่
อืม
สมัยนั้นหลวงพ่อยังอยู่นะ ที่ที่หลวงป่าไปอ่ะ หลวงพ่อคงยังอยู่แต่ท่านเข้าโรงพยาบาลกันเอง <laughs> เลยไม่เจอกัน
เขาถามว่ามันเป็นกรรมของเขาหรือเปล่าครับหลวงตา อาการต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ยครับ
มันเป็นกรรมของเขาหรือเป็นกรรม ที่ท่านอธิษฐานไว้ไม่รู้นะเพราะยังไม่ได้เช็คเพราะบางทีหลวงพ่อท่านก็อธิษฐานไว้ว่า
อื ม ครับ
วิญญาณแถวนี้ อยากให้คนเชื่อเรื่องของกรรม
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
แต่มีอาการที่เขาเกิดนะไม่นานนะ
อ๋อ
เขาก็มานั่ง
ครับ
ภาวนา
อืม แล้วอย่างคนที่ มีอาการเป็นลิงบ้างเป็นเสือบ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงตา
ก็สักมาบางคนสัก
มันคือวิญญาณของสัตว์งี้แหละครับหรือว่าเป็นภูมิไหนที่เข้ามา
ใช่ ใช่
อืม
เหมือนกับหลวงพ่อที่ท่านสักเสือสักอะไรนะ เวลาเข้ามันจะออกเป็นเสือ
อืม
เพราะจิตเราน้อมไง
จิตเราน้อม
ใช่
ครับ
ทุกไปสักอะไรก็ตามน้อมเข้าไปที่รอยสักอ่ะ อาการก็จะเกิดทันทีเลย
อ๋อ
เพราะจิตรับไง
ครับ
จิตตัวจิตเรานี่เป็นตัวรับ
อืม
รับคลื่นที่เราฝึกรับคลื่นที่เราสัก
คือจิตเรามันน้อมไปได้ทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราจะเอาจิตเราไปน้อมอะไร
ถูก ถูก
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเราน้อมพระจักรพรรดิอย่างเดียวเนี่ยครับ
เราก็ทรงเครื่องไง
ทรงเครื่อง
เราก็จะมีทิพยอำนาจไง
อืม
<laughs> ทิพยอำนาจเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดแล้วเนี่ย เริ่มต้นก็คือคิดอะไรเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
คิดยังไงมันจะเป็นอย่างนั้น เรื่องเราของเรานะเรื่องเรื่องของตัวเองนะ
ครับ แล้วถ้ามากๆที่ทิพยนาถเข้มข้นอย่างเงี้ยครับ
เข้มข้นมากคิดไปเขาเห็นเป็นตัวเลยฮะ คุยได้ด้วยนะฮะ
อืม
เนี่ยจะมีในอนาคตเนี่ย
อืม
อนาคตที่ฝึกเนี่ยคนที่ฝึกเนี่ย
ครับ
คนที่ฝึกเนี่ย เนี่ยสวดจักรพรรดิเนี่ยนะ ขนาดสวดใหม่ๆนะยังสัมผัสได้เลยบางคนนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ท่านบอกว่าบทเบิกมนต์เหมือนกันนั่นแหละ มันอยู่ที่คลื่นของมนต์ มันอยู่ที่ความหมายของพุทธมนต์ เข้าใจนะตุ๊ ถ้าเราเข้าถึงความหมายเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกนะ
อืม
เหมือนเราร้องเพลงอ่ะ
ครับ
ร้องเพลงทางโลกนะ ร้องเราก็มีความรู้สึกเลยไง ใช่ไหม เพราะเหตุอะไรล่ะ เพราะมันชินทางโลกไงตุ๊ <laughs> ชินความเศร้าความโศกความเพลิดเพลินใจดีใจที่เพลงน่ะโลกโลกน่ะแต่สวดมนต์เนี่ย เราไม่ชิน ใช่ไหม ถ้าเราชินถ้าเราสวดเข้าไปจ่อๆเข้าไปเนี่ยความรู้สึกของพุทธมนต์มันก็เข้ามาที่จิตเราก็มาที่ธาตุเรา ใช่ไหมล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นน่ะ
ครับ
พลังงานของพุทธมนต์ไง
อืม
ก็คือจักรพรรดิไง ก็คืออะไรก็ได้ท่านบอก คงกระพันก็ได้
ครับ
ถ้าเองจดจ่อตรงนั้นนะจะเข้าถึงอ่ะ ไม่เกิดก็ได้ ถ้าอยู่กับพุทโธ จนถึงพุทโธนะ
อืม ครับ หลวงตาครับทำไมเกิดมาถึงอาภัพลักษณ์เนี่ยครับ
อาภัพรัก
ครับ
ไม่จริงหรอกอย่าไปโทษตัวเอง ข้าพเจ้าเกิดมาคือรักทุกคน <laughs> เปลี่ยนใหม่
อ๋อ
อธิษฐานเลย
ครับ
ใครเห็นข้าพเจ้าก็รักข้าพเจ้าเลย
อืม
อ้าว ใช่คนรักไม่ยากอะไรตุ เราก็รักทุกคนไง
ครับ
เรารักทุกคนถามว่าคนจะรักเราไหม
อืม
อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
เราไม่มีความอิจฉาริษยาไม่มีอะไรนะเห็นหน้าเออสวัสดีครับรัก รักในใจ
อืม
ได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไปรักนะจ๊ะอะไรประมาณนั้น ลองดิลองทำดิสักเดือนสองเดือนหรือปีนึงเห็นใครก็เออรักนะจ๊ะใครว่าอะไรก็รักนะจ๊ะ
ครับ อืม อืม อืม
ในใจนะอย่าไปพูด
อ๋อ
รักนะจ๊ะอะไรพวกนี้
ครับ อืม
ผมรักทุกคนนะจ๊ะอะไรนะ
ครับ
รักอย่างเดียวเลยรักอย่างเดียวเลยรักอย่างเดียวเลยใช้เวลาไม่นาน
รักอย่างเดียว
ทุกอย่างมันพิสูจน์ได้นะ
ครับ
ถามว่าในอนาคตเนี่ยคนมองเราเนี่ยเขาจะเกลียดเราไหม
อืม
ไม่ เพราะคลื่นของความรัก
ครับ คือไปไหนก็ยิ้ม แต่ในใจเราก็บอกว่ารักคุณนะจ๊ะ อย่างงี้
ใช่ถูก
แต่บางคนยิ้มในใจบอกเกลียดคุณนะจ๊ะ
ไม่ได้
ไม่
ความรักก็คือผู้ที่เลือกได้
<chuckles> เลือกได้
ใช่
อ๋อ
รักทุกคน
ครับ
แต่เลือกเฉพาะคนก็ได้
อืม
นะอย่าไปบอกใครนะตุ
ครับ โอ้ อันนี้ขั้น advance
รักทุกคน แต่เลือกเป็นบางคนอะไรประมาณเนี้ย
เลือกเป็นบางคน อ๋อ เลือกไว้ใจ
ถูก
อ๋อ <chuckles> เรารักทุกคนเราก็เหมือนเรารักตัวเองนะหลวงตา
ถูกนะ ความความไม่ดีไม่มีเลย
อืม
ความรักอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ความเกลียด
อืม
ไม่ใช่ความทุกข์
ครับ
เออเห็นใครก็รักนะเอา
อืม
ตัวว่า เนี่ย หลวงตาพูดนี่นะ ในอนาคตมีคนทำแน่นอน
มีคนทำ
อ่า
อืม
มีแน่นอนเลยมันลองทำแน่นอนเลย
ครับ <chuckles>
ยิ่งคนที่ไม่มีความรักเนี่ยใครเห็นก็ไม่ค่อยจะรักเนี่ย
อา
เปลี่ยนขึ้นใหม่เนี่ย
เปลี่ยนคลื่น
ใช่ปัจจุบันคืออนาคตไง
อืม อืม
ในอดีตไม่มีใครรักก็จริง
ครับ
อนาคตมีคนลุมมารักเรา
โอ้โฮ
ไม่จำเป็นต้องกินมาลุม
<chuckles> นี่
ไม่จำเป็น <laughs> ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
คนที่ถามนี่เปลี่ยนใหม่ซะ
ไม่มีอาภัพรัก
อย่าไปเกลียดใครอย่าไปว่าใครเห็นหน้ามัน
อย่าไป ครับ
หนูรักพี่นะจ๊ะ
อืม
หนูรักพ่อนะจ๊ะหนูรักน้านะจ๊ะ
ครับ อ๋อ
รักสุดๆนะจ๊ะหนูมีความรักให้ทุกคนนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ รักสุดๆ
อย่างเดียวเลยไม่ต้องพูดอย่างอื่นเลย
ครับ
ภาวนาความรักอย่างเดียวเลย
อืม <chuckles> พอพูดถึงเรื่องความรักนะครับหลวงตา ไอ้ ไอ้ตัวคำว่ารักนี่มันดูแบบว่า เวลาเราฟังมันดู
มัน
ดูมีความสุขไงครับ
คนส่วนใหญ่ทุก
ครับ
ไม่เข้าใจเรื่องของความรักนะ
อืม
ความรักเนี่ยคือไม่ต้องการอะไร
ไม่ต้องการอะไร
อืม ถ้ายังต้องการอยู่นะ
อืม
มันไม่ใช่รักแท้ไง
ครับ
คือยังต้องการอยู่ไง มันมีอะไรเป็นของเราในโลกเนี่ยไม่ใช่ร่างกายเรา ใช่ไหม
ครับ
เออถ้า <laughs> ถ้าไม่เข้าใจ พอมันมีปัญหาอะไร มันก็เป็นทุกข์เนี่ย
อืม
ทุกข์ในสิ่งตัวเองรัก
ครับ
แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องของความรัก
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องความรัก
อืม
ถ้าคนเลิกเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีทุกข์ เพราะความทุกข์มันคนละคลื่นกับความรัก
อืม ครับ
คนละคลื่นเลยคนละซีกเลย
มันคล้ายๆกับความ ปรารถนาดีซึ่งกันและกัน
ถูก
โดยไม่มีข้อแม้ไม่ต้อง
ถูกต้องเลยฮะ
อืม ครับ หลวงตาครับเขาบอกว่าเขาอยากช่วยคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยคือเขาสวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วแต่พอดีมีคนที่รู้จักเนี่ยป่วยเป็นโรคนี้แล้วเราจะสามารถ ช่วยเขาได้อย่างไรบ้าง
ยากนะตุ เพราะมันเจาะไม่เข้า
เจาะคนที่ป่วย
มนุษย์เนี่ยเจาะไม่เข้า พอมนุษย์เนี่ยเวลาเราแผ่ไปเนี่ยตอนนั้นมันอารมณ์มันไปไหนอะ เข้าไหม ไม่เข้านะตุ ถ้าเป็นศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะ ต้องแผ่ให้ ญาติ เทวดา
ครับ
หรือพรหมที่เกี่ยวข้องกับเขาอะ
อืม อ๋อ
ไปที่ตรงโน้นเลย
ครับ
เทพพรหมทั้งหลาย ที่อยู่บริเวณที่ทำงาน ที่บ้าน ที่เขาไปไหนมาไหนอ่ะช่วยดูแลรักษาอนุเคราะห์ เขาหน่อย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออ เวลาเราสวดเราก็นึกถึงเขานึกถึง คนที่รู้จักเขาเจ้ากรรมนายเวรหรือใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขานั่นอ่ะจ่อเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอย่างนั้นได้อยู่
ครับ อ๋อ
แล้วก็ใช้เวลาพิสูจน์สัก ระยะหนึ่ง ถ้าเขาเริ่มดีขึ้นก็โอเคละ เริ่มแนะนำให้เขาสวดมนต์นะ
ครับ
เริ่มมา
อืม แล้วอย่างคนที่เขาเขาฆ่าตัวตายครับหลวงตาถ้าเกิดว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเคยสร้างบุญมาพอสมควรไอ้บุญตัวนั้นเนี่ยมันสามารถช่วยเปลี่ยนภูมิของเขาได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
เพราะเขาตาย โดยความทรมาน
อ๋อ
เขาฆ่าตัวตายเนี่ย
ครับ
คนมีสุขฆ่าตัวตายมีไหม กำลังเพลิดเพลินกับความสุขแล้วมาฆ่าตัวตายเนี่ย
อืม อืม
นี่ไม่ยิงตัวตายไม่มี
ครับ
ทุกข์ทั้งนั้นแหละ
อืม
นะ ทุกข์มา สุขก็ไม่มา <laughs> เหมือนตัวคิดถึงความสุขนะ
ครับ
ทุกข์ไม่มามันมาไม่ได้
อ๋อ อืม
มันคนละคลื่น มันเหมือนความรักมาเนี่ย
ครับ
ความเกลียดก็มาไม่ได้
โอ้
ใช่ไหม
ครับ
เออมันก็เลยตกภูมิ
ตกภูมิ
ภูมิของความทุกข์ พอออกจากร่างปั๊บเนี่ยอารมณ์ของทุกข์ มันเปลี่ยนไม่ได้ไง
อืม
เพราะมันไม่มีธาตุให้เปลี่ยน มันก็เลยตกภูมิ ถ้าเรียกว่าสัมภเวสีทีนี้พอเราไปสัพเพ น้อมบารมี ในโลกในมาที่เรา อัดไปที่เขาเขาจะเปลี่ยนทันทีเลย
อืม ครับ
เปลี่ยนจากอารมณ์เป็นทุกข์เนี่ยพอเขามีบุญอยู่แล้วเนี่ยบุญเข้าทันที เขาเปลี่ยนเป็นเทวดาทันทีเลย
อ๋ออย่างนั้นถึงได้
นี่คือศาสตร์ของพ่อ
อืม
พิสูจน์ได้ด้วย
ครับ
ไม่ใช่พูดลอยๆนะ แล้วก็มีพยานด้วย
มีพยานด้วย
คนเดียวก็ไม่ได้ด้วยต้องหลายๆคน
อืม หลวงตาครับแล้วอย่างเวลาที่เรานั่งสวดมนต์นะครับแล้วมันก็เกิดภาพว่าเราไปนู่นไปนี่ไปวัดนู้นไปนี้ขณะสวดมนต์เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับหลับก็ไม่หลับเนี่ยครับไอ้ภาพที่มันขึ้นหรือมันไปนี่เราไปจริงไหม
ไปจริงๆนะ สมัยที่เริ่มตาฝึกใหม่ๆก็อย่างนี้แหละตุ
อืม
ที่แรกก็ไม่รู้ว่าตอนหลังเวลาสวดเราก็นึกไปสถานที่เรา ไปอธิษฐานไว้อะเป็นรอยพุทธบาทมั่งพระองค์ใหญ่มั่ง
ครับ อืม
แล้วก็เจดีย์มั่ง วิหารมั่งโน่นนี่นั่น
ครับ
ไปฮะ
อ๋อ
ไปที่ตรงนั้นแล้วก็แผ่โลกวิญญาณแถวนั้น
ครับ
ใหม่ๆก็ไปสำคัญหน่อยพระบาทสี่ร้อยมั่ง
อ๋อ ครับ
พระแก้วมรกตมั่งวัดพระแก้วมั่ง
อืม
แล้วก็ วัดวัดหลวงปู่ใหญ่เนี่ย ที่ ที่พิโลกเนี่ย
ครับ
แล้วก็วัดนาพระเมรุ
อืม
แล้วก็วัดสแก สมัยนั้นนะพูดถึง ไอ้ที่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ทุกคิดเนี่ยหลวงตา ทำมาแล้วฮะ
ครับ
ตอนใหม่ๆโน่นนะ พอตอนหลังเนี่ย มันเยอะ
ครับ
เวลานะโมเนี่ยกำหนดแผนที่ประเทศโลกเลย
อ๋อ
ที่แรกก็ประเทศไทยก่อน
อืม
ตอนหลังไปเมืองนอกเยอะ
อืมครับ
ก็เลยเอาโลกเลย
คุมทีเดียวเลย
พอกวดที่เราจะคิด แต่ละที่เนี่ยนะ
<chuckles>
ชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่หมด
ครับ อืม
<laughs> เพราะมันเยอะ
อ๋อ
สมัยก่อนไปเรื่อยไง
แต่บางครั้งเนี่ยหลวงตาเราไม่ได้คิดแต่มันไปเองคือภาพมันเป็นภาพเคลื่อนไหวเลยไปที่ที่เราไม่เคยรู้จักเลยอะไรเงี้ย
มีฮะรู้จักฮะไม่รู้จักมันมันไปไม่ได้หรอก
อืม
แต่มันในอดีต
ในอดีต
อืม
อืม ถ้าเกิดว่ามีมีญาตินะครับหลวงตาป่วยอยู่นะครับเราสวดมนต์นอกจากที่เราจะนึกแผ่ให้เขาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงได้อีกนะครับ
ทำไม่ได้ มีวิธีการเดียวคือ โลกวิญญาณ
โลกวิญญาณ
ใช่ โลกวิญญาณบริเวณนั้นนะแถวนั้นนะ
อืม
โลกวิญญาณทั้งหมดโลกธาตุเนี่ยมาเอา มาเอาบุญกับข้าพเจ้าทุกครั้ง ทุกครั้งตลอดชีวิตด้วยนะ
ครับ
แค่แค่เราอธิษฐานบ่อยๆอย่างนี้นะ เวลาเขาพูดอะไรบอกว่าญาติหนูป่วย
ครับ
ทุกกำหนดไปได้เลยนะ
อืม ครับ
วิญญาณที่เกี่ยวกับยายคนนั้นนะ
อ๋อ
ดูแลรักษาน้องช่วยเหลือหน่อยเขาช่วยนะเพราะเขา
ครับ
สวดบุญสวดกับเราอยู่เขาได้บุญกับเราตลอด
อืม
มันอยู่ที่มนุษย์นะฮะ
ครับ
มันอยู่ที่เรา
คือถ้าเกิดว่าเรามีญาติป่วยแต่ว่าจิตเราก็ยังไม่ได้ ก็ยัง กังวลอะไรอย่างนี้บุญมันก็ไม่ไปถึงเขานะ
มันไม่ มันไม่ได้เกี่ยวหรอก มันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นหรอกมันเกี่ยวตรงที่เราสวด
ครับ
เราสวดแล้วเราแผ่
เราต้องสวด
อาจารย์ใช่
อืม
เราสวดแล้วเราแผ่ไง
ครับ อืม มีคนถามเรื่องของ จักรกับพระขันนะครับหลวงตาถ้าเราพกติดตัวไว้เนี่ย มันเป็นประโยชน์อย่างไร
คนที่มี อยู่กับจักรพรรดิเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพก
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
ถ้าจุสวดมนต์อยู่ไม่จำเป็นต้องพก ถ้าใครจะคิดอันตรายจุเนี่ย จักรมันมาแล้วฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่เขาถือจักรนะ
ครับ
จักรพรรดิจะถือจักรถือประกันไม่ใช่อันนั้นเป็นเป็นการที่เออเขามีนี่นะเขามีอะไรจริง
ครับ
จริงๆเขาก็เดินไปตัวเปล่านี่แหละ
อ๋อ
เวลามีนึกปั๊บก็มาเลยไง
ครับ
เหมือนเองเวลาเองจะไปไหนอ่ะเองถือบัตรใบเดียวนะใช่ไหมล่ะเออเองก็เองจะกินอะไรก็ได้แล้ว
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
เพราะมันมีอยู่แล้วไง แต่เราสวดมีอยู่แล้วมันนึกไปมันก็ไปแล้วนะมาแล้ว ไม่ใช่จะถือจักรไว้ เข้าใจไหม
ครับ
ถือไว้ก็ดี ห้อยไว้ก็ดี
พกติดตัว
เวลาวิญญาณเห็นก็เออไอ้นี่มีอาวุธ
ครับ
ทำอันตรายไม่ได้นะ
อ๋อ
คิดร้ายต่อมันนี่
ครับ
โดนแน่นอนประมาณนี้แหละ
อ๋อคือถ้าพกติดตัวไว้ก็หมายถึงว่าการวิญญาณที่ไม่ดีที่จะคิดทำร้ายเรา
มนุษย์ไม่เห็นแต่วิญญาณมันเห็นนะ
อืม ครับหลวงตาครับเขาบอกว่าเมื่อคืนเขาสวดบทจักรพรรดินะครับจนหลับแล้วก็ฝันว่าไปปรามาสพระจักรพรรดิตื่นมาอารมณ์นั้นมันก็คงยังตกค้างอยู่ไงครับ จนไม่อยากจนไม่อยากสวดต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็โยโทโส ก็โยโทโสไง
อืม
มันเป็นการแก้กรรมในความฝันแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกังวล เพราะความฝันเนี่ย มันไม่แน่นอนว่าจะฝันไม่ฝัน <laughs> แม้แต่หลับยังไม่รู้จะหลับเมื่อไหร่เลยใช่ไหมล่ะนั่นคือแก้กรรมแล้ว เคยประมาทท่านก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตื่นขึ้นมาก็โยโทโสก็จบแล้ว